สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะหมิวกำลังจะแพ็คกระเป๋านะคะ เพราะว่าทำงานอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วก็จะไปวันหยุดแล้วนะคะ ยังไม่ใส่อะไรเลยเนี่ย ปีนี้เราไม่ได้กลับไทยนะคะ เราจะขับรถไปเที่ยวสวีเดน โปแลนด์ เยอรมัน ลัตเวีย แล้วก็ประเทศเดนมาร์กอะไรเงี้ยนะคะ จะไปเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ นี่กำลังจะแพ็คของนี่ ยังไม่รู้นะคะว่าจะไปเที่ยวตรงไหน ยังไม่ได้หาในเน็ตเลยเนาะหลังบ้านนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้ปลอมนะคะ ซื้อมา ยังไม่ได้ตกแต่งอะไรดอก อันนี้ประมาณกี่ยูโรนะ60ยูโรเนาะ60ยูโรนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเอามา ยังไม่ได้ไปซื้อกระถางมาใส่ ก็เลยเอามาวางไว้แบบนี้ก่อน ต้องไปซื้อกระถางมาใส่ แล้วก็ตอนแรกว่าจะเอาแบบเหมือนไม้ไผ่มิกะบอกว่าเดี๋ยวฝนมันสาดมาแล้วมันจะผุนะคะ ก็เลยเอามาวางไว้ประมาณนี้ ยังไม่ได้ใส่ฟูกนอนนะ เพราะว่าฝุ่นช่วงนี้เยอะนะคะ ก็เลยแบบนี้ก่อน รอให้เกสรดอกไม้มันร่วงก่อนนะคะ ฝนจะตกนะคะ มิกะมานั่งฟังเสียงฟ้าร้อง ชอบมากเวอร์ เพิ่งออกกำลังกายเสร็จ มิกะนะ มิวไม่ได้ออกหรอก <laughs> ขี้เกียจ เป็นวันนั้นของเดือนปวดท้องมาก อร่อยไหม
Nej, jag vet inte. Just eat.
น้องหญิงพลังจิต <laughs> เดี๋ยวจะน้องหญิงพลังจิตนะคะทำเสียงสิมิกะฮะทำไม่เป็นเป็นไซนัส นี่เลยหลังบ้านมิกะยังไม่ได้ตัดหญ้าบรรยากาศฝนจะตกแล้ว ดูต้นมะยมฝรั่งนะคะ ปกติมันจะมีดอกแล้วก็ขึ้น อันนี้ใช่ไหม ปีนี้ไม่เห็นผลไม้ขึ้นเลยอะงงมาก นี่เชอร์ดี้เราตอนนี้ก็มีแมลงมากินแล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้สาเหตุเพราะอะไร มาขึ้นเต็มเลย มิกซี่ตุเลยฟู
What
ดูมิกาไปสั่งพวกอันนี้มาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ เอาไว้ไปจิมไว้ดื่มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็โปรตีนมาแบบถังใหญ่เลย นี่ เวย์โปรตีนนะคะ เป็นกิโล <laughs> กี่กิโลเนี่ย 4 กิโลนะคะ อันนั้นอันเก่า นะคะ ก็อยู่ในห้องนะคะเพื่อนๆค่ะมันก็ กำลังจะไปทำงานเมื่อวานถ่ายวิดีโอนะคะ ตอนที่อยู่หลังบ้านใช่ไหม กับมิกะเนาะฝนตกนะคะ ตอนนี้ก็ วันเสาร์นะคะกำลังจะไปทำงานเข้างานบ่าย 2เมื่อวานปวดท้องมากไม่ได้ ลาป่วยนะ เพราะว่าเป็นเมนแล้วปวดท้องแบบหนักมากเลยนะคะ พวกเรานะคะกำลังจะหมิวนะคะทำงานจนถึงวันศุกร์เนาะแล้ววันศุกร์นะคะ เราจะไปเที่ยวขับรถไปเที่ยวสวีเดนแล้วก็ไปไหนบ้างนะมิกะสวีเดนโปแลนด์ แล้วก็เยอรมันนะคะ แล้วก็จะขับวนไป ทางรัสเวียทางอะไรเงี้ยแล้วก็กลับมาฟินแลนด์คืนนะคะเพื่อนๆก็จะขับเที่ยวเนาะ ปีนี้เราไม่ได้กลับไทยนะคะ ปีนี้ มันกระเทินแล้วเพราะว่ามิวเรียนจบ ตอนนี้มิวจะบอกว่าตอนนี้มิวนะคะ เรียนจบแล้วนะคะมิวเริ่มเรียนตอนปีที่แล้วใช่ไหมปีนี้เนี่ย ตอนนี้ก็รอวุฒินะคะ ประมาณ2 อาทิตย์วุฒิจะส่งมาบ้านนะคะ ก็เรียนจบแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ตอนแรกก็คิดว่ายากเนาะแต่ เรียนไปเรียนมาก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ ตอนนี้จบแล้วจ้า ก็ยังเหลือสอบอีกตัวหนึ่งเกี่ยวกับ ยานะคะ แล้วก็ เรียนรู้ไปเกี่ยวกับงานด้านนี้นะคะ เรื่องยาอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ยังไม่มีประสบการณ์ยังใหม่อยู่นะคะ หัวหน้างานเขาบอกว่าเออเนี่ย ถ้าได้วุฒิแล้วเอาวุฒิมาให้เขานะอะไรเงี้ย ก็จะได้ up สายอาชีพนะคะ แล้วก็เงินเดือนก็จะเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ไม่รู้นะคะว่าจะขึ้น กี่ยูโร กี่ร้อยยูโร น่าจะไม่เยอะจากเท่าเดิมหรอก น่าจะไม่รู้เท่าไหร่ ที่ทำงานเงินเดือนไม่ได้เยอะนะคะ แต่มันสบาย ไม่ค่อยเคร่งครัดเคร่งเครียดเท่าไหร่ ปีนี้ไม่ได้กลับไทยเรากลับปีหน้านะคะหมิวนะคะ มีวันหยุดประมาณ5 อาทิตย์แล้วก็ อันเก่าอีกประมาณ5 วันก็เลยเอาใช้วันหยุดที่เหลือจากปีที่แล้วนะคะ5 วัน หยุด5 วันเนาะ ก็จะไปเที่ยวยุโรปนะคะ ก็จะขับรถเที่ยวแบบสายชิลทริปอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณ10 กว่าวันไปแบบ รู้สึก ค่ำไหนนอนนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออ feel แบบนั้นนะคะ เดี๋ยวกลับไทยปีหน้า จะไปแบบ2 เดือนเกือบ3 เดือนอะไรเงี้ยนะคะก็สะสมวันหยุดไว้นะคะ ตอนแรกมิวอะขอเขากลับเดือนธันวาช่วงคริสต์มาสอะไรเงี้ยก่อน อยากจะไปเขาน์ดาวน์ที่บ้านเราอะไรเงี้ย แต่ทางหัวหน้าที่ทำงานอะเขาไม่อนุมัติช่วงนั้นนะคะ ก็เลยไม่ได้ไป มันกระเทินแล้วก็เลยปีนี้ไม่ได้กลับ เรากลับปีหน้าแล้วกันอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ติดเรียนด้วยนะคะ เราก็ไม่คิดว่ามันจะจบเร็วอะไรเงี้ย เพราะว่าเราทำงานด้วยเรียนด้วยอะไรเงี้ยมันอาจจะไว แล้วก็ทำงานส่งไม่ขาดงานไม่เคยขาดเรียนไม่อะไรเงี้ยนะ ก็มีผลด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ดีใจมาก เรียนจบขี้เกียจปวดหัวแล้ว แล้วก็ไปปวดหัว เรื่องทำงานต่อ ก็มีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นจากปกติ อะไรเงี้ยนะคะ จากที่เราสมมติถ้ามิวนะคะ ได้ให้ยาแล้วใช่ไหมเราก็ต้องมีความรับผิดชอบ เรื่องจัดยามันไม่ได้ยากแต่เรื่องตอบ เขาเรียกนะ เหมือน ตอบญาติหรือว่าหมอพวกอะไรเงี้ยเหมือนอะไรเงี้ยมันยาก เพราะว่าภาษาเราไม่ได้เก่ง อะไรเงี้ย ภาษาเราอ่ะงูปลาปลาพูดผิดพูดถูกนะคะ ก็เลยยากสำหรับเราแต่เรื่องการทำงานอะเราไปได้อยู่แล้วแหละ เราเข้าใจ งานของเราที่เราทำอะแต่มันอาจจะมียากแบบถ้าเขาถาม ญาติถามเรื่องยาเรื่องอะไรเงี้ยก็อธิบายไม่เป็นไปไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะสำหรับตัวเราอะที่เราว่ายากอะก็จะเป็นเหมือน แบบนั้นมากกว่า มิกาบอกว่าอากาศช่วงนี้แถวๆเยอรมันจะไปนอนเยอรมันประมาณ Kuinka monta yötä siellä Saksassa 3?
En oikein tiedä vielä, ehkä meidän kannattaa tehdä semmoinen, ei se mikään tarkka plääni. Katso vähän siellä sitten.
มิกาบอกว่ายังไม่รู้นะคะ
Varmaan kolme,
ยังไม่ได้วางแผนอะไรเนาะก็ประมาณ2
neljä.
คืน3 คืนก็แล้วแต่นะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะเพื่อนๆก็ยังไม่ได้ plan แบบไปแบบไม่มี plan นะคะ ไป ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนบ้างก็ขับรถแบบชิลๆนะคะ ไปเนาะ เพราะว่าหมิวกับมิกะเป็นสายลุยอยู่แล้วนะคะ สายชิลอยู่แล้วนะคะ ไม่ค่อยซีเรียสอะไรเงี้ยก็จะไปเที่ยวกันนะคะ อยากเที่ยวแล้วอยากพักสมองนะคะ ช่วงนี้ เพราะว่าเครียดเรื่องการทำงานเรื่องเรียนเรื่องอะไรเงี้ยเยอะแยะมากมายนะคะ ก็จะไปพักผ่อนสมองนะคะ เดี๋ยวเจอกันจ้าเดี๋ยวจะมาอัปเดต เรื่อยๆเนาะหมิวก็ขอตัวไปทำงานแล้วนะคะ วันนี้มาอัปเดตชีวิตนะคะหมิวก็ยังสบายดีนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวจะมาทำคลิปบ่อยๆนะเพราะว่ามีเวลาแล้วนะคะ หลังจากที่เรียน มาทั้งเดือนตั้งแต่ปีที่แล้วเริ่มมาเนาะก็เครียดเรื่อง เหมือนมันมีอะไรกดดันหลาย ๆ อย่างอะไรเงี้ยเราก็ไม่มีกระจิตกระใจในการทำคลิปอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวจะมาลงบ่อยๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้วนะคะมิวก็จะไปทำงานแล้วเด้อเจอกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ